ทำงานประจำด้านบัญชี สิบหก ปี สามหมื่น บาท รู้สึกอยากเป็นนายตัวเองแล้วตัดสินใจเลยลาออก เอาอะนานลาออกมาทำให้มันรู้เรื่องไปเลย ก็ไปศึกษาในบริษัทที่เป็น global เราก็ลงทุนไปเยอะครึ่งแสนแล้วกัน มันเจ๊งครูไก่ถ้าจะขายต่อนะ จะต้องซื้อสินค้าในประเทศไทยเนี่ยส่งไป ลูกค้ารอไม่ได้แน่นอน กลายเป็นว่าต้นทุนเกิดขึ้นทันทีเลย ค่าขนส่งเราไปไม่รอดแล้ว มันเจ๊งมันรู้สึกว่าชีวิตเราอะ <laughs> มันจะไปทางไหนดี ค่ะ ชื่อครูไก่ค่ะ นางสาวรัตนพร สอนสกุลนะคะ ปัจจุบันก็เข้ามาทำธุรกิจนะคะ กับบริษัทอินดิมกรุ๊ปนะคะ ดำรงตำแหน่ง Diamond President ค่ะ ทำงานประจำด้านบัญชี สิบหก ปี สามหมื่น บาทอะมันรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะผ่อนบ้านผ่อนรถส่งเด็กๆนะคะ แล้วก็ส่งให้กับที่บ้าน มันรู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำเพิ่มแล้วล่ะ แล้วงานอะไรล่ะ มันจะสามารถทำได้ ก็ไปศึกษาในบริษัทที่เป็น global ที่เขาบอกว่าจะสอนจะสอนนั่นแหละ เราก็เผลอตัวเข้าไป <laughs> เราก็ลงทุนไปเยอะครึ่งแสนแล้วกัน แล้วรู้สึกว่าไหนบอกว่าจะสอนเราก็ไม่เห็นการสอน ก็เลยไปศึกษาคอร์สออนไลน์ต่างๆ เราก็เริ่มทำออนไลน์ไปแล้วนะ ลองดูสินำเข้าสินค้าจากต่างประเทศทำหลายๆช่องทางตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็วางแผนว่าเราก็ไม่น่าจะทำงานประจำต่อไปได้แล้วล่ะ รู้สึกอยากเป็นนายตัวเองแล้ว ถ้าเราอยากทำอะไรอะมันต้องเลือกสักทางหนึ่งอะไปให้สุด ถ้าวันนี้เรามีเวลาเป็นของตัวเองอะมาทำงานที่ตัวเองคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราอะดีขึ้นมากกว่าเดิมที่จะไปรอรับรายได้สามหมื่นบาทอะตัดสินใจเลยลาออก หลายๆคนนี่เฮ้ยไม่กล้าลาออกอะกอดงานประจำไว้แหละสามหมื่นบาทยิ่งยุคนี้นะแต่ครูไก่นี่เอาอะนานลาออกมาทำให้มันรู้เรื่องไปเลย พอมาทำชีวิตมันก็ไม่ได้สวยหรูนะ มันเจ๊งมันเจ๊งเพราะว่าในการทำออนไลน์นะคะธุรกิจเดิมเนี้ยครูไก่ก็ไปตีตลาดแถวต่างประเทศจะเป็นในเรื่องของการกีดกันการค้ามากกว่า ที่เรามีฐานที่อยู่ในประเทศไทย แต่ว่าเราไปขายอะในประเทศนั้นๆ เราขายดีอะแล้วทำไมตัดลูกค้าเราครูไก่ถ้าจะขายต่อนะ จะต้องซื้อสินค้าในประเทศไทยเนี่ยส่งไปลูกค้ารอไม่ได้แน่นอน ปกติเลยลูกค้าจะรอได้ประมาณสองวันเราจะการันตีเลยนะว่าส่งสินค้าภายในสองวันจากสาขานี้กลายเป็นว่าต้นทุนเกิดขึ้นทันทีเลยค่าขนส่งระยะเวลาเนี้ยสิบสี่วันเราไปไม่รอดแล้วเจ๊งเลยเพราะว่าจากต้นทุนนะที่คิดว่าตั้งราคาขายประมาณ สามพัน บาท สี่ร้อย บาทค่ะถูกตีตลาดจากของก๊อปอ่ะมันเจ๊งอ่ะมันเจ๊งมันรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะ <laughs> มันจะไปทางไหนดี การที่ก้าวขาออกมาเราคิดว่าเราจะไปรอดแล้วถ้าวันนี้เราจะกลับไปทำงานประจำอีกมันก็ไม่น่าจะใช่นะเรานะคะมาไกลจากจุดนั้นแล้ว ธุรกิจอินดีมนะคะเป็นธุรกิจที่นะคะเราสามารถทำอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ TikTok YouTube Facebook ไอ จี เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยค่ะที่สามารถที่จะนำสินค้านะคะมาร่วมวางขายในเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันตัวไก่เนี่ยเป็นคนที่แบบเข้าทำงานที่มันอิสระไปไหนมาไหนก็ทำได้เข้ามาศึกษาในช่วงของการเริ่มต้นอ่ะเห็นหลายๆคนอ่ะปลดหนี้ปลดสินได้คนบ้านๆอ่ะยังสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นแบบว่าหกเลี้ยนเจ็ดหลักเลยครูไก่ก็มองเอ้ยเอานะ เราน่าจะได้เหมือนเขาอะอยากเอาหกหลักเหมือนเขาอะครึ่งแสนก็ดีแบบนี้ต่อเดือนนะพอมาทำตอนแรกก็ได้ไม่เยอะเดือนแรกเลยนะคะรายได้ก็อยู่ประมาณนะคะหมื่นกว่าบาทเลยนะคะเดือนที่สองก็ขยับขึ้นมานิดนึงในเดือนที่สามนะคะที่ครูไก่เข้ามาเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนแต่เดือนที่สี่ก็จะมีนะคะแชร์ลูกโซ่มันนี่เกมมาเยอะแยะมากมายเลยทำไมมันวูบลงมาจากที่รายได้หลักแสนนะไม่ถึงหมื่นในเดือนนั้นชีวิตเราอ่ะอยู่ยากแล้วเพราะว่าอะไรคะทิ้งงานประจำค่ะมาทำนะคะเลยมองว่าเอ๊ะวันนี้เราจะทำช่องทางไหนได้อะชอบอะไรที่แตกต่างครูไก่ก็ใช้วิธีการยิงโฆษณาค่ะไปที่ต่างประเทศดูเพราะมองว่าในบริษัทเนี้ยก็ยังไม่มีใครไปต่างประเทศอะนะคะมีแต่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านไปยุโรปเลยเดือนแรกก็ไม่ค่อยจะปังนะเดือนที่สองก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาช่องทางที่ครูไก่ทำก็คือนะคะทำกับคนไทยนะคะที่ไปทำงานต่างประเทศไก่ไม่ได้เก่งนะหกสิบกว่าประเทศอะที่ไปขยายอะต่างประเทศเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนะคะเกาหลีญี่ปุ่นคือไม่เป็นภาษาเลยนะคะแต่ว่าใช้วิธีการกับคนไทยที่อยู่ในประเทศนั้นนะคะเป็นฐานนะปัจจุบันเนี้ย นั้นประมาณสามคน ยังไม่เคยเจอหน้าเจอตากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ประมาณล้านสามวิธีการทำงานค่ะในกลุ่มครูไก่ก็เรียกได้ว่าเบสิกเลยหลายๆคนที่อาจจะเล่น Facebook เป็นอยู่แล้วอาจจะไม่รู้ค่ะว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ก็จะมีการ training ไม่ว่าจะเป็นนะคะระบบของบริษัทก็ดีนะคะแล้วก็ระบบในทีมก็ดีหลายๆคนอะอยู่บ้านแบบนี้ค่ะไม่รู้ไปทำอะไรนะเรียกได้ว่าเอานะนะคะอันนี้มันคือทางรอดที่นี่นะสร้างรายได้แบบรวดเร็วมากๆเลย